คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาข้าพเจ้าทั้งหลายเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพเจ้าหลายพระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของคนที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์สัพพัญญูไม่มีสิ่งใดเลยที่จะปิดบังต่อพระองค์ และโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้พระเจ้าทรงอัศจรรย์เกินขีดความจำกัดของข้าพเจ้าหลายพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าบุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะนำการทำลายมาถึงตนเองแต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ และการมีสามัญสำนึกที่ดีก็ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงคอยเตือนสติข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอทุกๆวันผ่านการภาวนาพระคำอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณพระองค์โดยการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพระองค์หลายจึงได้เรียนรู้และเข้าใจถึงแก่นแห่งพระธรรมของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าเหตุเพราะความดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสสั่งสอนของพระองค์การยับยั้งชั่งใจก็อับปางลงจากเดิมร่างกายของข้าพงหลายเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในที่สุดก็ต้องกลายมาเป็นธรรมศาลาของมารซาตานเป็นคริสเตียนเนื้อหนังที่เข้าไปพัวพันกับการงานที่ไร้ค่าจนกระทั่งได้ก่อคดีบาปที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจสำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำทั้งในที่ลับและในที่แจ้งขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอพระองค์ทรงทำลายจิตใจที่ล่อลวงภายในความคิดของข้าพงหลายให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณหลายครั้งหลายคราที่ไม่ผ่านการทดสอบจิตใจที่มาจากพระองค์ เหตุเพราะมีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็น ไม่ไว้วางใจในการดูแลและการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายด้วยฤทธิเดชจากพระวจนะของพระองค์ และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจคริสเตียนไทยทั้งใกล้และไกลเพื่อให้ทุกๆคนตื่นตัวในฝ่ายวิญญาณอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวันและตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนตามพระบัญญัติตรัสสั่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และขอไฟจากองค์พระวิญญาณหล่อหลอมจิตใจของพี่น้องคริสเตียนไทยในทุกๆคณะนิกายให้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยยึดเอาพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลาง ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันตามของประทานซึ่งทุกๆคนต่างก็ได้รับมาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน